สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว อะไรอะ Avatar World กันนะคะ เขามีอัปเดตใหม่เนาะ เป็นเมืองใหม่ เมืองใหม่หนึ่งเมืองนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาในนี่ก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันเซฟวงให้ดูนะคะ นี่อันนี้นะ นี่ก็น่าจะเป็นพวกของที่เขามาแจกใหม่กันใช่ไหม ทุกคนรู้กัน ทุกคนไปกดรับกันหรือยัง นี่น้องเซเซก็ยังไม่ได้กด ก็กดรับมาแล้วนะ แต่ว่า อันนี้นี่ไง น้องเซเซกดรับมาหมดแล้วนะ แล้วก็เขาก็มีบวกแบบ อันนี้อะไรอ่ะ เป็น ที่ย้อมผม ก็สวยนะ เขาบอกว่าแบบต้องรอ เดือนหน้า โอเค ทุกอันเลยเหรอ มีเซตเด็ก baby เซตน้องหมาอุ้ยอันนี้อยากได้อ่ะ เนี่ยอยากได้มานานแล้วน้องหมาแบบเนี้ย แต่ไม่มีไง มันไม่มี แต่ว่าแบบอุ้ยอยากได้อะอยากให้มันถึงวัน เดือนต่อมา อันนี้ก็ น้องซาเซก็ไม่ค่อยอะไรนะ แต่ว่าก็ชอบอะเพราะว่ามันสวยมาก ดูสิทุกคน มีทั้งนาฬิกาสร้อยคอ แล้วก็มีชุดราตรี มีหมวกราตรีโอ้ทุกคน สวยมากอะ แบบ คือแบบมันรู้สึกแบบมันน่ารักมาก คือแบบ อยากได้มากอะ โอ้ก็ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อันนี้ก็มีเหรอ น้องซาเซยังไม่ติดเติมเลยอะ อืม ก็ เติมได้แค่ อันหนึ่งอะนะใช่ไหมล่ะ อันนี้อะไรอะ นี่ทุกคน อันนี้น้องซาเซลืมกดรับเลยอะ ทุกคนอย่าลืมมากดนะ เนี่ยไปดู YouTube มาเขาบอกว่าได้ดีมากอะ แบบเฮ้ยจะกดลืมได้ไงวะ อันนี้ค่ะ โอเคก็มาแล้วเนาะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันเป็นอะไรกันบ้าง ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็สวยมาก คือแบบสวยจริงนะ ไม่ได้ล้อเล่น สวยจริง สวยจริง เราก็จะเอาไปประมาณสีขาวนะเพราะน้องซูเซ่ก็ชอบสีขาวอยู่ สวยมากเลยอะทุกคน ทุกคนคิดว่าสวยไหม ถ้าเกิดสวยช่วยคอมเมนต์มาให้ดูด้วยนะ น้องซูเซ่บอกรู้สึกแบบปลื้มมากเลย ปลื้มมากว่าแบบเฮ้ยมันมีได้ยังไงอย่างเงี้ยเนี่ย คือแบบ Avatar World ไม่เคยมีใช่ไหมทุกคนอย่างเงี้ย เออไม่เคยมี โอ้ทุกคนอย่าเพิ่งเห็นนะมันมันเยอะมากเลย โอเคแล้วก็ เราก็จะมาดูกันต่อนะว่ามันมีอะไรอีก เธอคอยต้องเข้ามาในนี้นะที่มันเป็น ที่มันเป็นกล่องของขวัญอะเดี๋ยวเดี๋ยววงให้ดู เนี่ย ก็ลืมกดเลยนะนี่เข้ามา อันนี้ก็ได้แล้ว โห อันนี้มันบินมาอย่างนี้แล้วใครต่อแถวอะไรเยอะกันนะเนี่ย อะไรเนี่ยอ้าวมันต่อแถวอะไรกัน เยอะแยะมากมาย มาได้ไงโอ้อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะ ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวฉันก็จะ นี่ก่อนนะ มาแล้วคุณสวยมาเปิดกล่องวิอะไรอ่ะ ต้นคริสต์มาสต่อ โอ้สวยอ่ะ มีก้อนหิน ก็มีเยอะแยะมากมายมี Jingle bell jingle bell jingle bell rocks jingle bell สกินยัง jingle bell สวยโอ้ เยอะมาก สวยอ่ะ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  โอเคเราก็จะไป อันก็แค่นี้ก่อนนะแล้วก็ไปดูอันต่อไปกันเลย เลื่อนมาให้เกือบสุดนะอันนี้ก็จะเป็นนี้ โอเคแล้วก็จะมากดอีกอันหนึ่งกันคือแบบกว่าจะเสร็จคือนาน นานมาก มาละ รีบนะคะพอดีน้องรีบขาย อ่างั้น เราก็จะขอเอาประมาณนี้ก่อนนะคือแบบมันมองไม่เห็นเลยอ่าเราจะมาให้ดูก่อนนะว่ามันเหลือเท่าไหร่มันเยอะมันเยอะกว่าที่เราคิดแต่ทุกคน อ่ะดูนะอันนี้พูดพวกที่เราเก็บมาแล้วนะ ดู นี่มันเยอะมากมันเยอะแบบ เยอะไปเปื่อย จะเก็บหมดได้ไงมันถามจริง จะเก็บมันได้ไง อันนี้อะไรอ้อ ก็แค่เป็นอย่างนี้เหรอ อืม อืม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  อืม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 งั้นเดี๋ยวเพื่อให้ไม่เสียเวลานะเราไป เปิดในบ้านของเรากัน เดี๋ยวนะ โอเคเราก็จะมาบ้านเรานะ อ่าคุณแม่มาเลยคุณแม่เอาเอาดอกกุหลาบตกค่ะแม่ อ่าเราก็จะมาเปิดกันทีละอันเลยนะเริ่มจากฮาโลวีน Trick or Treat ก็เป็นเสือเสือเสือดาวหมีดาวเมดาวมงดาวสิงคโปร์ดาวแล้วก็รองเท้าดาวโอเคนะก็มีประมาณนี้ มันก็ไม่เห็นเป็นไอ้ที่มันเป็นฮาโลวีน แต่ก็ก็ดีอะเอาไปฮาโลวีนอีกอันนึง อะไร มันคือชุด ชุด ชุดอันนี้เหรอ ชุดแซนเอ้ยไม่ใช่สิ ชุด fairy น้อยนะคะ ต่อไปชุด ผีใบไม้ ผีใบไม้ผี เสื้อกันหนาวแล้วก็เสื้อกันหนาว เสื้อโค้ทกางเกงยีนก็อะไรประมาณนี้บาบอคเตะโอเค ก็จบนะ ต่อไปคริสต์มาส เสื้อ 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 เสื้อกางเกง เอ้ย ไม่ใช่กระเด็ก เด็กวู้ โอ้เมนโบรอันนี้มันให้เยอะปะเปล่าเปล่าโอเคนะเยอะนะ โอเคดีมากทำเนี้ยดี ว้าว What is this โอ้ยยังไม่ได้ โอ้ยยังไม่ได้ดูหน้ากล่องเลยเป็นยังไงนี่ <laughs> ยังไม่ได้ทำเก็บกล่องใส่ไม่ได้ โอ้ โอเคงั้นเราจะหาที่ตั้งกันก่อนนะ คนช่วยด้วยหาที่ตั้งที่ไหนอะตั้งเนี่ย ตั้งนี้ โอเคก็เสร็จแล้วนะ ตอนคริสต์มาสนะ จะใส่สร้อยไม่ใช่ ใส่ใส่นาฬิกาด้วย โอเคต่อไปก็มาดู มันคือขวดน้ำ ขวดน้ำ เทียน เทียนธูปทวดเทียน สวยนะ สวยมาก สวยมากดีอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ให้มีอย่างเงี้ยดีมาก เออดีนะ เออดีดีดี อะไร โว้ยโว้ยโว้ยบักบักโว้ยบักโว้ยบักจริง บักของแท้แหละ โอ้ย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 เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เสื้อนี้กับเสื้อนี้มันเหมือนกัน ไม่เหมือน โอเค โอเคก็ดีแล้ว ไม่เหมือนก็ดีแล้ว อือหืออือหือมันยากกันอย่างนี้แหละ เฮ้ยแม่งไปด้วย ก็เป็น ก็เป็นถุงเท้ากางเกงยีนแล้วก็บราบราชนิดนะคะคนโอเคแล้วก็เก็บ แล้วก็เราก็จะมาดูอีกอันหนึ่งต่อเลยคริสต์มาสเหรอ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ก็เราก็ดูไปแล้วนะโอเคเราก็ไม่ต้องดูละ โอเคนะก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ ค่อยย้ายไป TikTok กันต่อนะ อ่าเราจะไป TikTok กันต่อนะทุกคนโอเคไหม เราก็จะไป TikTok กันต่อ มาดู TikTok ของเรากันมาดูซิ TikTok เราเป็นไง ไม่ใช่สิไม่ใช่ TikTok อันนี้เป็นกล่องกล่องใช่ไหมใช่ไหมทุกคนมันคือกล่อง กล่องฮาโลวีนนะ โอเค ก็ได้นะได้อยู่ได้อยู่ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราขอ skip ให้ไปตอนจบเลยนะคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาโอเคไหมไป โอเคนะทุกคนเออ โอเคเลยเหรอ กว่าจะได้คือเยอะมากทีเราก็จะไปที่ไหนเนี่ย แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ เออ เออ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดูนี่แล้วกันนะ มันหวานเหนียวใช่กัน เออฉันเอาอันที่หวานเหนียวมา แล้วก็จะพาไปดู เปิดในบ้านกันมีอะไรบ้าง เออเออเออไม่หายเออหายแล้วอ่ะหายไปไหนก่อนนะครับ เฮ้ยลืมลืมสคริปต์ ไป ก็ มันเยอะมากมันก็จะเยอะถึงไหนแล้ว เอาเราต้องเปิดทีละอันกันนะ มันจะอันนี้ หัวฟังแมวเหมียว สีผม สีผม ใช่เนาะอ๋อก็สวย ก็เป็นเสื้อโอเคเป็นเสื้ออย่างนี้เหรอ กางเกงอย่างนี้ แล้วก็รองเท้าเป็นอย่างนี้กางเกง ตอนนี้อะไร อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอแต่ชอบนี้มากกว่า อ๋อของเก็บ แล้วก็มาดูอันต่อไปกันเลย หัวฟังแมวเหมียวเหมือนกันโรซับสไคร หนึ่งหมื่น โอ้ นี่คืออะไร เอาไว้ติดเฉยๆอ่ะ อ๋อก็ไว้แค่นี้เอง ก็เป็นกาง รองเท้า เป็นกระเป๋า มือถือโทรศัพท์ ก็เป็นกางเกง โบ ก็เป็นเสื้อแล้วก็เออ อ๋อเนาะ ลาบูโบ ทำเสื้อหายเนี่ยลาบูโบ เสื้อหาย เดี๋ยวก็จะต้องใส่โอ้ย งั้นใส่ตรงนี้แทนเลย เรื่องมาก เอาของย้ายมาตรงนี้ ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้อ้อก็สวยดีเหมือนกันนะ ก็ได้อีกก็เอาเอาเอาหมวกนี้มาใส่ นี่น่ารักบอมเบลมากเลย เดี๋ยวเราก็จะเอามือถือมาคุยกัน สวัสดีค่ะ อันต่อไปนะเป็นอย่างนี้ นี่อะไรสเก็ตบอร์ดเหรอ อ๋อสเก็ตบอร์ดดีนะ อืม กระเป๋าให้ลูกไปโรงเรียน แว่นตา เสื้อ ก็เสื้อกันหนาว ก็มีผมย้อม สวย สวยนะสวยอยู่สวย สวยมากอ่ะแบบรู้สึกว่ามันสวย สวยนะ พี่ว่าสวยไหมอันเนี้ย สวยคอมเมนต์หน่อย นี่เป็นหมวกเด็กอะไรของเด็กก็ของเด็ก เอ๊ะก็ได้นะ อะไร เออของแมว อ๋อที่บ้านก็เลี้ยงแมวนะไปหาแมว ดูสิ มาเร็วโอ้ใส่ชุดเต่านั่งนะหนูมีชุดแล้วนะลูก ฮะ มีชุดแล้วนะโอเคไหมอ่ะถอดเสื้อออกเลย เสื้อออกเสื้อออกสิงอก นั่นไม่เอาเสื้อออกก็ใส่ไปเลย อุ้ย อลังการงานสร้าง น่ารักนะ มีบ้านอาณาจักรแมว ต้องมีคนมาขอแน่ ของแมวน่ารักนะใช่ไหมทุกคนกระต่ายออกไป กระต่ายอยู่นี่ อันนี้ก็ต้องเอาทิ้งอะใช่ไหม ไม่เอาเดี๋ยวเผื่อแมวอะไรใช้ แมวไว้ใช้อะ ใช่ไหมทุกคนเออก็สวยเนาะ อันนี้เป็นอะไรเป็นรองเท้าเหรอ ก็อะไรก็อะไร อ๋อก็เป็นไอ้นี่เอาไว้ติดเหรอ ก็ก็สวยนะ ก็เป็นเสื้อกันหนาวแค่นี้ โอเคก็ สวย ก็สวยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกก็สวยมากเลย โหฟางแมวเหมียว กางเกงคู่กับเสื้อแล้วเสื้อคู่กับนี้ โอ๊ย โอ๊ยใส่ยากจริงแฮะ ไม่ใส่อะ อันนี้ คืออะไร อ๋อเป็นเกงนี้ใช่ไหม ก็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 เยี่ยมหมด นี่ก็ชอบอยู่นะแอบชอบอยู่ เนี่ย เออแว่น แว่น เป็นไอ้เนี่ยเหรอเป็นแว่นเอาไว้พิจารณา วิดีโอนี้ต้องต้องมีผู้ปกครองแนะนำ โปรดคลิปนี้ต้องมีการพิจารณา ผมน้ำตาลน้ำตาลอะไรไม่รู้ ก็อันนี้อันนี้อ่าแล้วซับซับไคร แว่น วี อาร์ โอ้ไม่ใช่ แว่นอะไรก็ไม่รู้ ก็สร้อยคออะไรไม่รู้ ก็อ่ากางเกง ถ้ากางเกง โอเคก็กางเกงก็ ก็ได้นะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็เป็นไข่มุก อันเอากางเกงไปไหนเอากางเกงนี้ กางเกงเนาะ ก็เข้ากันนะเข้ากับกับสีผมไงสีผมเข้ากัน อัมมัมมัมเมอร์นาริส โอเคใช่ไหม ต่อไปอันนี้ น้ำดื่ม น้ำดื่ม สี่คนไม่พอ แล้วมีหกคน โอเคก็ไม่เป็นไร ก็สักคล้ายอีกแล้วกางเกงกางเกงสายเต้นครับ ตุ๊กตาบ้าบึ้งตุ๊กตาบูดูก็เป็น อะไรอะมือถือสร้อยคอ แล้วก็อะไรบาบาชนะชนิด มันขึ้นอะไรเยอะแยะวะ ไม่นั่ง รองเท้าใส่สิไม่ใส่แล้วอยู่ มันเป็นอะไรตัว ไม่ชอบเริ่มไม่ชอบเกมนี้ละ ดูดิเต็มบ้านเต็มเมือง โอ้ my god นะคะอย่าอย่าลมเสียให้มากกับเขาเราต้องหายใจเข้า ลมหายใจออกเยี่ยมดอกไม้บาน นี่ก็ได้ แถวเสื้อทั้งหมดใส่ไป มันเป็นเนื้อมันขึ้นตลอดเวลาเนี่ย จะไม่ใช้ละ ก็ได้อืม อันนี้ มะเขือถ้วย โลซักซักแคว พิซซ่อย ก็ พิซซ่อยก็มือถือพิซซ่อย ชุดพิซซ่อยพนักงานพิซซ่อย อันนี้พิซซ่อยแล้วก็กระโปรงพิซซ่อยก็กระเป๋าพิซซ่อย อะไร คืออะไรกระเป๋าพิซซ่อยพิซซ่อยพิซซ่งพิซซ่อยอะไรเนี่ย อ้าวชุดนี้เลิศมากนะครับ เลิศ บอกว่าเลิศคือเลิศเอาเต้นโชว์ได้นะ โอเค ก็เหลืออันเดียวนะ อันนี้อันนี้อันนี้โอ๊ย เก้าอี้เกมบอร์ดอีกแล้ว ตลอดเลย แล้วก็อะไรกระโปรงรองเท้าอะไรบ้าๆใช่ไหมแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ด้วยคอมพิวเตอร์ โอเคนะคะคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์ ก็เราก็ทำงานทำงานทำงาน ทำงานทำงานใช้ ใช้มือถือกดนะคะกดเป็นคีย์บอร์ด ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แบบไม่รู้ว่าจะมีใครดูหรือเปล่านะ ก็แบบ อ่าก็เดี๋ยวเราก็จะแนะนำบ้านเรานะว่า บ้านเราแบบเป็นยังไงบ้าง ก็ เริ่มแรกนะเข้ามาก็จะเป็น กองขยะ ชมเฉงบ้างใบ แล้วก็จะเป็นโน่นนี่นั่นนะ อันนี้เป็นโซนที่เราเอาไว้เลี้ยงสัตว์ โซนซักผ้า โซนห้องครัวโซนอาบน้ำแล้วก็โซนเอาไว้สำหรับชมวิวดู ดวงจันทร์ แล้วก็ อันนี้มันแปลกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือ คนเขาอะ เขาอะ อยู่หิมะเขาต้องไม่สบายใช่ไหม แต่คนเนี้ยเขาอยู่หิมะเขาไม่สบายเขาเขาเขาไม่เป็นไรเลย เขาสามารถนอนอยู่นี่ได้ แล้วเขาก็ร้องคาราโอเกะไปเรื่อยๆ ขึ้นมาชั้นนี้ก็จะเป็นเป็นห้องเปล่าๆก็มีห้องนอนแม่ห้องนอนพ่อแม่ ก็นี้ก็จะเป็นห้องนอนของฉันเอง แต่ว่าตัวไม่อยู่นะ นี่ตัวอยู่นี่ นี่ตัวไปเรียนมา ตัวกลับบ้านดึกมาก โอเค เข้าใจไหมว่าตัวเขาอะชอบกลับบ้านดึกเขาไปเที่ยวไงเขาไปเที่ยวมา เหมือนตัวเราไหมอ่ะเหมือนไหม ไม่เหมือนบอกได้นะ และนี่ก็เป็นชุดนอนของเขาที่แบบเขาชอบใส่เป็นประจำ ประจำจริงๆนะทุกคน ไม่เชื่อแบบถามแม่ได้เลยแม่คนนั้นที่รีวิวชุดอ่ะ แล้วเขาก็จะชอบใส่เสื้อกันหนาวตลอดเวลาเพราะมันหนาว หนาวจริงไหมล่ะก็ต้องหนาวสิไม่หนาวไม่ได้ต้องหนาว แล้วจากนั้นนะคะเขาก็จะเอาเสื้อทุกกองนะคะ มาซักเพราะว่ามันเป็นเสื้อที่แบบเก่าที่สุดในโลก ก็แบบเก่าแบบเก่ามาก เขาไม่ค่อยได้ซักผ้านะคะทุกคน ไม่ค่อยซักผ้า โอเคเขาไม่ค่อยซักผ้า ก็จะซักผ้าโชว์เลย โอเคซักผ้าก็อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะ ก็จากนั้นเขาก็หลับนอน นอนแล้ว โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์นะกดไลค์ กดไลค์ให้ด้วย กดไลค์หน่อยนะมีใครกดไลค์ยังอ่ะ กดไลค์หน่อยแล้วก็กด subscribe ติดตามหน่อยนะ ไปแล้ว บายบาย